สวัสดีค่ะทุกคน
อืม
ก็คือวันนี้เราจะมาอย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะแกะของขวัญค่ะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ส่งของมาให้อ๊ะอายนะคะ แกะเป็นซองก่อนนะคะ เราแกะอันนี้ก่อนดีกว่านะคะ ดูกระจิตริด จีซองแน่ๆ <laughs> เปิดมาอันแรกก็จีซองเลย โอ้ To RI 4EVE Happy Birthday ย้อนหลังนะ เราไม่รู้ว่าอะจะชอบไหม แต่เราตั้งใจรอ F มาให้เลยนะ ส่วนพวงกุญแจสแกนเพลงได้ด้วย มัมหมี่หัวใจน้องอานะคะ ขอบคุณนะคะ มาเป็นโพสต์ มาเป็นโน้ต ไหนเพลงอะไรวะ ถ้าสแกน อยากรู้ มันสแกนเพลงยังไงนะ นี่ไง เพลงวัดปะละ <laughs> สแกนพวงกุญแจนี้สแกนออกมาแล้วเป็นเพลงวัดปะละนะฮะ โอเค เปิดเพลงนี้ไปก่อนอะไรกัน อุ้ย เป็นการ์ดจีซอง2ใบนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีก อุ้ย น่ารักอะ่ะ นี่ก็เป็นรูปเหมือนกันนะคะ Happy birthday to RI 4EVE ขอบคุณที่เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ ขอให้ RI มีแต่ความสุข สดใสในทุกๆวัน ได้กินแต่ของอร่อยๆทุกวัน สุขภาพแข็งแรงไปไหนอย่าลืมพกแมสบวกเจลแอลกอฮอล์ ขอบคุณที่พยายามซ้อมอย่างเต็มที่จนได้เป็น 4EVE เราจะรอดูความสำเร็จของเธอ มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะ ทุกคนรักเธอ ทำ giveaway มาฝากหวังว่าจะชอบนะคะ Happy Birthday นะคนเก่ง ขอบคุณค่ะ ยังไงดี อันนี้ก่อนก็ได้ เอ้ย แป๊บนึง อันนี้ to ไอหรือ to ใคร เขา to 2คน เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้พี่ไม้ด้วย แล้วอันไหนของอาไออันไหนของไม้ล่ะ อ๋อ อันนี้ของหนู อ๋อ แปลว่าสติกเกอร์มันหลุดออกมา เดี๋ยวหนูเก็บไว้ให้พี่ไม้ ชึบ โอเค Happy birthday 16 Birthday to RI นะคะ อึด สวยอะแค่เห็นตรงนี้ เอ้ย มันคืออะไรอะ คืออะไรอะ มันคืออะไรไม่รู้ แต่ว่าเขียนว่า RI ด้วย ขอบคุณนะฮะ มันคืออะไรอะ
ข้อมือ
ข้อมือ
ข้อมือเล็กจัง
ก็ข้อมือหนูเล็กไงมานี่มาสอง
ต่อไปนะฮะ อุ้ย เป็นปากกา อุ๊ย ชดาเป็นรูปฟลามิงโก้ อันนี้มีรูปเราด้วย ไหน สวัสดีน้องอายพี่ชื่อหยกพี่ติดตามน้องมานานมากๆแล้วที่พี่เคยบอกว่าเป็นเพื่อนพี่คามัสอ๋อ พี่ไม่รู้จะส่งอะไรให้ขอส่งเป็นข้อความและปากกาน่ารักน่ารักไปนะพี่รักน้องพี่จะคอย support และติดตามไปเรื่อยๆขอบคุณนะคะ น่ารักมากเดี๋ยวหนูจะใช้ในการเรียนออนไลน์ในวันพรุ่งนี้ด้วย เย่อันนี้คือน่ารักจัง แต่นี่คืออะไรลองเปิดดูนะฮะอู้น่ารัก มันคือสร้อยข้อมือค่ะทุกคนวิน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณนะฮะ ทาดา มีอีก อันนี้ก็สร้อยข้อมือเหมือนกันวิน่ารักมากขอบคุณนะฮะ มีอีกไหม มีใบกระดาษอยู่ข้างในแล้วก็ไม่มีแล้ว To เจ้าอะ Happy Birthday นะเจ้าตัวแสบขอให้วันเกิดปีนี้ของเรามีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง ข้อ อ่านว่าอะไรอ่ะ
ขอคอบก
อ่านว่าอะไรอ่ะ
ตรงไหน ข้อมือที่ส่งให้
ข้อมือที่พี่ส่งให้มันเป็นเกี่ยวกับเสริมดวงเรื่องการงานการเงินแต่พี่ไม่รู้เราเกิดวันอะไรพี่เลยส่งจัดสีชมพูมาให้อ๋อหนูเกิดวันพฤหัสค่ะช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆพักผ่อนเยอะๆปลอพี่เล่นโซเชียลไม่ค่อยแข็งแรงแต่พี่คอยต้มปอดต้มคอ
อืม ไม่ใช่วันเกิด
ต้ม support ต้มปอดหนูขอโทษนะคะทุกคน ก็หนูเห็นเป็นต่อเต่าจริงๆอะ
หนูต้องไม่ชอบวิชาภาษาไทยแน่เลย
ไม่เป็นไร support เราอยู่ทุกๆทางเลยนะขอบคุณที่อดทนมาเป็นอายที่น่ารักในวันนี้ขอบคุณค่ะ Oh my god โอเคค่ะอันนี้น่าจะเป็นผ้าหรือเปล่า Happy Hello I 4EVE Happy Birthday นะวันเกิดปีนี้ขอให้อายมีความสุขมากๆเลยนะขอให้ร่างกายแข็งแรงมากๆดูแลตัวเองดีๆนะคะขอให้เติบโตเป็นอายที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปเลยกินข้าวเยอะๆนะอย่าอดข้าวนะคะไม่เคยอดค่ะเพราะว่าหนูหิวตลอดเวลาขอบคุณที่เกิดมาบนโลกใบนี้นะคะวันนี้เราส่งเสื้ออ๋อเป็นเสื้อมาให้เป็นของขวัญวันเกิดและเป็นกำลังใจให้หวังว่าจะชอบสัญญาว่าจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอจะอยู่ตรงนี้ข้างๆให้เสมอจะติดตามผลงานไปตลอดเลยนะคะขอบคุณครับ เป็นเสื้ออุ้ยเสื้อน่ารักนะเนี่ยเฮ้ยเสื้อน่ารัก เสื้อน่ารักเสื้อน่ารัก Settle down ใช่ไหมไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม เป็นเสื้อครอปนะฮะ ชึบอันต่อไปนะคะ วันเกิด แกะเอง นี่ ได้แล้ว โอ้ my god ขอบคุณนะฮะ ไว้เดี๋ยวจะถ่ายเยอะๆคาวาย อันต่อไปฮะทุกคน Aheye 4EVE ด้วยไม่ใช่อาอายด้วยนะ ถ่ายลง IG เยอะๆเลยได้เลย เอ้ย เราว่าเป็นรองเท้าแน่เลย เพราะมันเขียนว่า38ชึบ โอ้ สวยอ่ะ เฮ้ยสวยมาก ใส่เล่นเซิร์ฟได้ โอ้ my god น่ารัก นะฮะ ทาดา ขอบคุณนะฮะโอ้แล้วก็มีถุงผ้าด้วย อันนี้คืออะไรสักอย่างแต่อันนี้เป็นถุงผ้าแบบซิปรูปนะคะ ใช่ไหมสวยเนาะ อันนี้คือหู คืออะไรอ่ะ เป็นแบบมันลอยออกมาได้ด้วยอ่ะ เหมือนเป็นการ์ด Happy Birthday นะคะ Wish you all the best Love you มากๆ รักน้อง Aheye หัดเขียนภาษาไทยครั้งแรกจากลาวแฟนวู้ขอบคุณค่ะ เขาพูดว่าอะไรนะขอบคุณภาษาลาวพี่แอน
สบายดี
แม่สวัสดี ขอบใจเด้อ ขอบใจขอบใจ กระดาษมีกลิ่นด้วย สวัสดีครับก่อนไปแกะของพี่มีคำถามอยากให้น้องตอบนะจะมาไลฟ์หรือลง story ก็ได้ โอเค สรุปว่าหนูเลือก type ไหนโหวต type ไหนกับคู่ปันเจนนิดครับอ๋อ เดี๋ยวนะหนูโหวตไอ้นี่หนูโหวตไอ้อันที่หนูชอบอันที่มันเป็นที่เขาแบบกอดคอกันแล้วก็แบบมองตากัน ค่ะ ปากกาอาจจะดูจางๆเนาะเหมือนคำถามเฮ้ยไม่จางค่ะ หมายถึงปากกาแล้วก็คำถามด้วยเพราะพี่รู้หนูเลือกไม่ได้แต่ต้องเลือก <laughs> ก็จะพูดอะไรถึงพี่ BNK บ้างพูดได้ชิปคู่ไหนเพิ่มไหม นี่บอกเลยเดียเดียเดียทุกคู่กรีดว่างๆเต้นเพลงดีอ่ะลง TikTok หน่อยนะคะได้ค่ะถ้า ว่าง <laughs> อยากพูดอะไรถึงพี่ BNK เหรอก็คือเหมือนพี่ๆเขาคือ จะบอกยังไงอะคือต้องยอมรับเลยว่า พวกพี่ๆในนาม BNK ทุกคนเหมือนเป็นใบเบิกทางจริงๆที่ทำให้คนสนใจแบบการเป็นไอดอลกับการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปในประเทศไทยมากขึ้นจริงๆก็คือยอมรับเลยตรงนี้ ก็เห็นว่าเป็นรุ่นพี่ทุกคน พี่ๆน่ารักมากตอนที่แบบไปงานฮาโลวีนมั้ง ที่สยามดิสก็คือแบบได้เจอ แบบ ไม่ได้คุยกันหรอกแต่ว่าพี่เขาก็อยู่ข้างเวทีพี่เขาก็แบบเต้นเพลงพวกเราด้วยนี่น่ารักมากแบบเห็นในทวิตเตอร์ไปส่องในทวิตเตอร์ก็เห็นเป็นแบบพี่มิวสิกอะไรอย่างงี้นะฮะก็ดีใจที่แบบพี่ๆเขาก็ enjoy กับโชว์เราเหมือนกัน โอเคฮะเรามาแกะของกันนะคะอันนี้เป็นอัลบั้มไลล่าโอ้ตั้งแต่ไลล่าเลยใช่ไหมใช่ไม่รู้ว่าน้องติดตามไหมติดตามอยู่ค่ะแต่อยากให้น้องเก็บไว้เพราะเป็นบั้มแรกและบั้มสุดท้ายของอุ้ย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูแกะเลยดีกว่า โลกอย่าเพิ่งแตกได้ไหม ยังทำตามความฝันไม่เสร็จเลย <laughs> อยากเข้ามหาลัยอะไร ไม่จุฬาก็มสวแล้วค่ะ ว้าได้บัมใบไลล่านะคะ เราเมนจีซองค่ะใน NCT Dream นะคะ ชึบ เห็นเมื่อกี้มีบอกมาว่ามีการ์ดมีรูปสุ่มใช่ไหมเราแกะเลย ชึบชึบ โอ้ เพิ่งรู้เลยว่าเป็นอย่างนี้อ่ะ โอ้ โห สวยอ่ะแม่ แม่ดูดิ หนูได้รูปพี่นิว นี่ค่ะ อุ้ยน่ารักมากขอบคุณนะคะ โอ้ โอ้ โหทุกคนสวยมากว่าสั้น ทุกคน บ้านสวยมาก อ๋อ มันพับเป็นอย่างนี้ได้เลยอะ เวลาตั้งโชว์ทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณครับอุ้ยแล้วก็ สุขสันต์วันเกิดนะน้องอายขอให้มีความสุขมากๆเป็นรอยยิ้มที่สดใสแบบนี้ไปนานๆใส่ชุดนี้แล้วถ่ายลงด้วยนะใส่ได้ไหมเนี่ย ต้องดูแล้วค่ะว่าชุด ไซส์อะไรนะฮะ อุ้ยน่ารักนะเนี่ย ชึบเฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ของเริ่มเยอะแล้วอุ้ยร้านเสื้อร้านนี้ You are the สุขสันต์วันเกิดน้องอายพี่เห็นหนูชอบใส่เสื้อแบรนด์นี้บวกใส่แล้วน่ารักมากๆเห็นตัวนี้ปุ๊กปิ๊กเหมาะกับหนูเลยซื้อมาฝากหวังว่าจะชอบนะคะมัมหมี่รอปอขอบคุณค่ะ ตัวนี้ปุ๊กปิ๊กด้วย แต่หนูใส่เสื้อร้านนี้บ่อยจริงๆทุกคน โอ้ยเรามีตัวนี้ที่พี่คนก็ซื้อมาให้เหมือนกันอ๋อผิดด้าน แต่ว่าเป็นสี น้ำตาลค่ะอันนี้เป็นสีดำขอบคุณครับ <laughs> มาต่อนะฮะ โอ้อันนี้เป็นผ้าห่มแน่นอน
มีการ์ดอยู่นี่
<laughs> เป็นผ้าห่มรูปหนู
มีการ์ดอยู่ข้างในมีถุง
เป็นผ้าห่มรูปหนู นี่เป็นของชิ้นแรกที่ส่งให้ขอให้มีความสุขหวังว่าจะมีโอกาสได้หยิบของชิ้นนี้มาใช้บ่อยๆได้เลยค่ะขอให้มีความสุขนะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแค่อย่าเจ็บอย่าป่วยก็พอแล้วขอบคุณค่ะ
พรีเมียมคือเพลงที่โดนใจในแบบของคุณ แค่ฟัง
เกิดปี 2548 ค่ะ
รู้จักคุณมากขึ้น เราก็จะสร้างรวมฮิตเพลงอันใหม่โดยอิงจากสิ่งที่คุณชอบ ตั้งแต่ Daily Mixes ไปจนถึง Discover Weekly Premium ให้คุณ
เดี๋ยวดึกกว่านี้แล้วพอหิวแล้วเราจะอ้วนนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะฮะ
มีอีกชั้นเหรอ
ใช่แล้ว ชึบ <laughs>
เดี๋ยว
ไม่สั่งค่ะเสื้อวงตัวเอง <laughs> แต่ทุกคนไปสั่งได้นะคะ Happy Birthday น้องอายวิตกแต่งมาน่ารักมาก สวัสดีได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันเกิดของหมาป่าแดดเดียวสินะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ขออวยพรให้เจ้าน่ะมีความสุขทุกวินาทีกินอิ่มนอนอุ่น ขอให้ชอบตัวเองในทุกแบบที่เป็นขอให้จีซองมีความสุขเพราะอายก็จะมีความสุข นี่ขอบคุณที่เกิดมาเป็นเธอนะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวได้ใจมากสุดยอดแต่ขอบคุณนะคะอันนี้คือตุ๊กตา ตุ๊กตาตัวนี้ โอ้ ตุ๊กตาตัวนี้ ทุกคนตุ๊กตาตัวนี้น่ารักมาก ขอบคุณนะคะเอ้ยตุ๊กตาตัวนี้หนูแบบเคยอยากได้ หอมมาก กลิ่นเหมือนน้ำหอมมันนั้นเลยอ่ะ <laughs> กลิ่นเหมือนน้ำหอมดีออที่ได้มา หมดแล้วใช่ไหม
อันนี้ของโปรเจกต์
อันต่อไป
for High
อันนี้จาก Project for RI นะคะ
สวยเนาะ
ขาวมากขอวิธีขาวมันคือกรรมพันธุ์ที่ได้มาจากคุณพ่อค่ะและบวกกับว่าหนูไม่ชอบเรียนลูกเสือค่ะ จริงๆก็หนูไม่ชอบเรียนลูกเสือแล้วหนูก็ไม่ค่อยไปโรงเรียนในวันที่เรียนลูกเสือถูกต้องไหมแม่ ไนกี้อู้ Nike Air Nike Air แป๊บนึงนะแม่อย่าเพิ่งเปิดหนูขอลุ้นก่อนดิทุกคน มันใช่สิ่งที่หนูคิดไหม ไม่หนูจะไม่คาดหวัง ถึงแม้ว่าจะคาดหวังไปแล้ว ทาดา ยัง ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ จำไม่ได้อ่ะแต่ว่าก็คล้ายๆเอ้ยเอ๊ะ ไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่าขอบคุณนะคะพี่น่ารักนะสีแบบ เฮ้ย
อะไร อะไร
อะไร อ๋อเหรอโอเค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 ไม่มีอะไรทุกคน
ไป โชว์ได้ทำไมดิ
นี่นะคะ น่ารักขอบคุณนะคะไนกี้ อีเบกรู้จักค่ะ เรา ดู Produce X 101ไงเราก็เลยรู้จักน้องกึมนะคะ ขอบรูปเหรอ โอ้โห ได้รูปตัวเองนะคะ ขอบคุณนะฮะ ก็รูปตัวเองเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ ที่สุดท้ายแล้ว เยี่ยม ติดตามไอจีพี่แทอิวยังติดตามแล้วค่ะ หนูติดตามตั้งแต่คนติดตาม100,000หนูรู้ข่าวด้วยความรวดไวมาก รูปตัวเองอีกแน่นอน เป็น fan art วู้ฮู้ โอ้ นี่ครับ
จากรูปเล็ก
ใช่แล้วก็มีรูปข้างล่างด้วย ขอบคุณนะฮะ